สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูจอยอีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจอยเนี่ยมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับอะไรมาให้เด็กๆเรียนรู้กัน เด็กๆอยากรู้กันหรือยังคะ แต่เดี๋ยวคุณครูจอยขอถามก่อน ปิดปีใหม่ไปเป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกสนานกันอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ บางคนก็ไปเที่ยวกับครอบครัวมาวันนี้ก็คุณครูจอยก็ขอสวัสดีปีใหม่กันนะคะ เด็กๆนะซึ่งวันนี้เนื้อหาสาระที่คุณครูจอยเนี่ยเอามาให้เด็กๆเรียนรู้กัน หลังจากหน่วยวันปีใหม่แล้วเราก็จะมาเรียนรู้เรื่อง วันเด็กวันครูค่ะเป็นวันของเด็กๆ ซึ่งวันนี้คุณครูจอยเนี่ยมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจอยเนี่ยมีอะไรมาให้เด็กๆดูก็คือ วันเด็กแห่งชาติ ปีพ.ศ. 2565 ตรงกับวันที่เท่าไหร่ เด็กๆรู้ไหมคะ บางคนอาจจะรู้ บางคนอาจจะไม่รู้ วันเด็กแห่งชาติของประเทศไทย ตรงกับวันเสาร์ที่2ของเดือนอะไรเอ่ย ของเดือนมกราคมของทุกปีเลยนะคะเสาร์ที่2ของเดือนมกราคมของทุกๆปี ซึ่งปีพ.ศ. 2565 เนี่ย ก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ 8 มกราคมค่ะ 2565 นั่นเอง เด็กๆจำได้นะคะ แล้ววันเด็กแห่งชาติ เด็กๆเนี่ยมีความสำคัญยังไง วันนี้ ความสำคัญของเด็กๆก็คือ เด็กเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีค่า ยิ่งเป็นความหวังของครอบครัว เป็นผู้สืบทอดมรดกทางวัฒนธรรม และเป็นมนุษยชาติ เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศเลยนะคะ อนาคตของประเทศชาติเนี่ย ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเด็กนั่นเองค่ะ เด็กที่มีความสมบูรณ์ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และมีพัฒนาการทุกๆด้านที่เหมาะสมกับวัยนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น พัฒนาการทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์และสังคมนั่นเอง เด็กๆเนี่ยเป็นพลังของชาติเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวโตไปเนี่ยน้องก็ยังต้องโตขึ้นโตขึ้นใช่ไหมคะ เด็กๆเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่ในภายภาคหน้านั่นเองเขาก็เลยบอกว่าเด็กๆเนี่ยก็เป็นพลังสำคัญของประเทศชาตินั่นเองใช่ไหมคะ นี่คือความสำคัญของเด็กนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจอยเนี่ยก็มีความสำคัญของเด็กมาให้เด็กๆเรียนรู้กันว่าเราเนี่ยสำคัญยังไงใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูจอยเนี่ยก็มีคำขวัญมาให้เด็กๆด้วย เด็กๆรู้หรือเปล่านะ คำขวัญวันเด็กปี 2565 เนี่ย ว่าอย่างไร ใครรู้ตอบได้เลยนะคะ อย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวครูจอยมาเฉลยกันแล้วจะตรงกับเด็กๆหรือเปล่านะคะคำขวัญวันเด็กพ.ศ. 2565 มีอยู่ว่า เด็กๆพูดตามด้วยนะ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม อีกหนึ่งครั้งนะคะ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบ ต่อสังคม ได้ไหมคะ ปีนี้คือคำขวัญวันเด็กของปี 2565 นั่นเองนะคะ รู้คิด อะไรนะคะ รอบคอบ รับผิดชอบ ต่อสังคมค่ะ เยี่ยมมากเลย เด็กๆต้องจำให้ได้นะคะ เดี๋ยววันเด็กเนี่ย เด็กๆอาจจะไปทำกิจกรรม แล้วก็มีผู้ใหญ่เขาถามว่า เอ๊ะ คำขวัญวันเด็กปีนี้ว่าอย่างไร เราก็ตอบได้อย่างมั่นใจเลยค่ะ เราก็จะได้รางวัลของขวัญเป็นของตอบแทนใช่ไหมคะทีนี้ยังมีอีกค่ะ คำขวัญวันเด็กเนี่ย แล้วใครเป็นผู้มอบคำขวัญวันเด็กให้อะคะลูก ใครรู้จักบ้าง คุณครูหรือเปล่า คุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวครูจอยมาเฉลยกันเลยดีกว่าว่าใครเป็นผู้มอบคำขวัญวันเด็ก อุ๊ย เห็นรูปท่านแล้ว รู้จักไหมคะ ใครเอ่ย เดี๋ยวครูจอยขอย่อนิดนึงนะคะ ขอโทษนะคะ ใครเอ่ย เด็กๆอาจจะเรียกว่าลุงตู่ แต่จริงๆแล้วท่านเนี่ยมีชื่อว่าพลเอกอะไรคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองนะคะ ท่านเป็นใครอะลูก เป็นคุณครูไหม ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ นายกของเราก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และท่านนี่แหละค่ะ เป็นคนที่มอบคำขวัญวันเด็กให้ เด็กๆทุกคนเลย เด็กๆจำได้นะคะ โอเคค่ะ ซึ่งวันนี้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับวันเด็กคุณครูจอยเนี่ยก็มีความสำคัญของเด็ก มีคำขวัญมาฝากเด็กๆก่อน แล้วก็ให้เด็กๆได้จำด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเรียนรู้ต่อนะคะ แล้วก็อย่าลืมด้วยว่าใครเป็นผู้มอบคำขวัญวันเด็ก ท่านนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองนะคะ ทีนี้ มาในเรื่องการเรียนของเรา ให้เด็กๆเนี่ย หยิบหนังสืออ่านเก่งเขียนเก่งสี เหลืองก่อนแล้วกันลูกสีเหลืองก่อนวันนี้มี2เล่มนะคะคุณครูจอยมี2เล่ม อ้าวเล่มสีเหลืองขึ้นมาก่อนเลยแล้วนักเรียนเปิดหน้า71มีเลข7อยู่ข้างหน้าแล้วก็มีเลข1อยู่ด้านหลังนะคะ เมื่อนักเรียนเปิดหนังสือแล้ว นักเรียนก็จะเจอกับหน้าสระ อะไรเอ่ย ไม้หันอากาศวอ ไม้หันอากาศวออัวนั่นเองวันนี้คุณครูจอยเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยฝึกเติมแล้วก็อ่านไปด้วยนะคะ ฝึกเติมคำที่มีสระอัวแล้วหัดอ่านพร้อมกันนะลูกนะ สระอัวเนี่ยจะประกอบไปด้วยก็คือไม้หันอากาศ ไม้หันอากาศวออัวนะคะ เดี๋ยวครูจอยชี้ปากกาให้นี่ไม้หันอากาศวออัวซึ่งไม้หันอากาศเนี่ยต้องอยู่ข้างบนที่ขีดขีดตรงนี้ให้ใครมาอยู่เอ่ย พยัญชนะนั่นเองเช่น คำแรกที่ภาพบัวค่ะเห็นคะเห็นไหมคะลูกไม้หันอากาศวออัวพอเติมบอใบไม้ก็ต้องอ่านว่า บออัวบัว ต่อไปค่ะถอถุง ถออัวถั่วไม้เอก ถั่วใช่ไหมคะ อันนี้คือสระอัวทีนี้เดี๋ยวเรามาเติมกัน ภาพแรกเลยค่ะ เขาให้อะไรมาคะภาพ เขาให้คำว่ามอแอแม่ไม้เอกแม่แม่อะไรคะ สระอัว เยี่ยมมากเลยค่ะแม่วัวอ้าวใส่เลยค่ะวออัววัว ต่อไปนะคะเด็กผู้ชายเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่เขาให้คำว่า ตอแองอแตงไม้เอกแต่ง ตอแองอแตงไม้เอกแต่งแต่งอะไรอะคะลูกสระอัวแต่ง แต่งตัวนั่นเองน้องก็ใส่เลยตออัวตัว เราก็จะได้คำว่าตอแองอแตงไม้เอกแต่ง ตออัวตัว แต่งตัวถูกไหมคะ โอเคเยี่ยมมากทีนี้คำต่อไปอุ๊ยมีแต่ไม้อะไรมาให้ ไม้โทค่ะเราต้องเติมสระอัวแล้วก็ให้คำว่าบออานอบานไม้โทบ้าน เอในภาพนี้อะไรคะที่เป็นไม้นี้ รั้วนั่นเองค่ะนักเรียนก็เติมเลย รออัวรัวไม้โทรั้วใช่ไหมคะนักเรียนเขียนคำว่ารออัวรัวนะคะไม้โทก็ให้มาแล้วแต่เวลาเราสะกดเราต้องสะกดไม้โทด้วยลูกรออัวรัวไม้โทรั้วบออานอบานไม้โทบ้านรั้วบ้าน เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปอุ้ยกำลังทำอาหารเลยค่ะใครอะคะลูกที่ทำอาหารอยู่ เขาให้คำว่ามอแอแมไม้เอกแม่ แม่อะไรเอ่ย แม่สระอัวค่ะแม่ครัว คอรออัวครัว นักเรียนต้องเติมคำว่าคอรออัวครัวเราก็จะได้ว่าแม่ครัวนะคะ ได้ไหมลูก เยี่ยมมากเลยค่ะอุ้ยคำต่อไปค่ะ เป็นภาพอะไรคะอุ้ย เขาให้คำว่านออานาไม้เอกหน้า นออานาไม้เอกหน้าหน้าอะไรอะคะสระอัวมีผีอยู่ด้านหลัง น่ากลัว อ้าวนักเรียนก็ใส่เลยกลออัวกลัว กลออัวกลัว คำนี้ก็ได้ว่าน่ากลัว ถูกไหมคะ อ้าวภาพสุดท้าย เขาให้คำว่าหอลออะงอหลัง คออาคาเอ๊หลังคาเป็นยังไงอะลูก หลังคา รั่วนั่นเองอ้าวเราก็ใส่เลย รออัวรัวไม่เอกรั่วเขาให้ไม้เอกมาแล้วใช่ไหมคะเราใส่คำว่ารออัวรัวเราก็จะได้คำนี้ว่าหอลออะงอหลัง คออาคา รออัวรัวไม่เอกรั่ว หลังคารั่ว ได้ไหมคะสระอัว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะทีนี้ยังมีต่ออีกนิดนึง ก็เป็นสระอัวเหมือนกัน แต่คำนี้ ไม่มีไม้หันอากาศเห็นไหมคะแต่มีอะไรมา มีตัวสะกดเพิ่มมา ตัวสะกดเนี่ย มาสะกิดให้ไม้หันอากาศหายไปเลย เมื่อไหร่ที่มีตัวสะกดไม้หันอากาศก็จะหายไปแต่เราก็ยังออกเสียงอัวนะคะซึ่งวอแหวนตรงนี้ให้ออกเสียงอัว นะคะเด็กๆค่ะ ไม้หันอากาศที่หายไปเพราะว่านี่ตัวสะกดเนี่ยมาสะกิดให้ไม้หันอากาศหายไปเลยแต่เราก็ยังออกเสียงอัว ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่า เล่มหนังสือเล่มสีชมพูแล้วนะลูกนะคุณครูจอยขอโทษค่ะให้นักเรียนเอาเล่มสีชมพูมา เล่มนี้เดี๋ยวครูจอยกลับไปอีกนิดนึง เอาเล่มหนังสือพัฒนาภาษาไทย9ภาษาไทย6ค่ะหน้า9ลูก พัฒนาภาษาไทย6หน้า9นะคะเมื่อนักเรียนเปิดแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะได้หน้านี้ค่ะหน้า9เป็นสระอัวเหมือนกันซึ่งสระอัวตรงนี้ไม่มีไม้หันอากาศแล้วไม่มาในรูปไม้หันอากาศวอแล้ว มีตัวสะกดเพิ่มมาแสดงว่าไม้หันอากาศเนี่ยจะหายไปแต่ก็ยังออกเสียงอัวเดี๋ยวครูจอยให้น้องฝึกอ่านและน้องก็ฝึกคัดลายมือเองโอเคไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะคำแรกที่ต้องอ่านก็คือ สออัวยอสวย เก่งมากเลยค่ะคำที่สองค่ะ ปออัวดอปวด คำที่สามค่ะ ดออัวงอดวง คำที่สี่ค่ะ บออัวกอบวก คำที่ห้าค่ะ สออัวนอสวน คำที่หกค่ะ ชออัวยอช่วยไม้เอกช่วย คำที่เจ็ดค่ะ ออัวนออวนไม้เอกไม้โทอ้วนขอโทษค่ะ ออัวนออวนไม้โทอ้วน สุดท้ายค่ะงออัวงองวงไม้เอกง่วง ตรงนี้เราอ่านไปแล้วให้นักเรียนเนี่ยฝึกเขียนของตัวเอง ซึ่งนักเรียนเนี่ยต้องเขียนให้เต็มบรรทัดแล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะ เป็นสระวัวซึ่ง ไม้หันอากาศหายไปเพราะอะไรคะ เพราะมีตัวสะกดมาแต่เราก็ยังออกเสียง อัวนะคะ ออกเสียงอัว วันนี้น้องก็ได้ฝึกอ่านแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยฝึกเขียนคัดลายมือสวยๆด้วยนะคะคุณครูจอยเนี่ยก็ขอฝากเนื้อหาสาระเกี่ยวกับความสำคัญของเด็กคำขวัญแล้วก็ใครเป็นผู้มอบคำขวัญให้เราใช่ไหมคะและก็ตรงกับวันที่เท่าไหร่นะลูก วันเสาร์ที่2ของมกราคมของทุกๆปีนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจอยเนี่ยก็ขอฝาก เนื้อหาสาระไว้เพียงแค่นี้เด็กๆอย่าลืมฝึกเขียนฝึกอ่านแล้วก็เป็นเด็กดีด้วยนะคะเดี๋ยววันเสาร์ที่2เนี่ย เสาร์ที่2ของมกราซึ่งตรงกับวันที่8มกราคมเนี่ยเป็นวันของเด็กๆนะคะให้เด็กๆเนี่ยก็ไปเที่ยวกับผู้ปกครองนะคะแล้วก็ระมัดระวัง ระมัดระวังอะไรด้วย เชื้อโควิดด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจอยเนี่ยก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แค่นี้ ก่อนจากกันทำยังไงเอ่ยสวัสดีค่ะ